วันนี้หมอได้มีโอกาสสัมภาษณ์คนไข้ที่ทำไปแล้ว2 ปีนะคะ คุณธนาของเรานี่เอง แล้วหมอก็ได้ถามเรื่องความประทับใจเนาะเดี๋ยวลองเล่าให้ฟังคือเล่าให้หมอฟังนี่ประทับใจมากอะค่ะ ขอสัมภาษณ์ไว้นิดนึงค่ะ
ได้ครับก็คือก่อนหน้านี้เนี่ย ไม่เคยคิดว่าจะต้องทำเลสิกนะครับก็คือไม่เคยอยู่ในความคิดเลยคิดว่าใส่แว่นเพราะว่าใส่มาตั้งแต่เด็กแล้วครับประมาณป .2 ป .3 พอสายตามันเริ่มแย่ลงเนี่ยคุณพ่อก็พาไปตัดแว่นแล้วก็ชีวิตนี้อยู่กับแว่นมาโดยตลอดนะครับแต่ก็บางวันก็โชคร้ายเช่น ลูกบาสอัดใส่หน้าบ้างอะไรบ้างก็วันนั้นก็เรียนไม่ได้เลยเพราะว่าสายตาเราสั้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เราก็ชินละ จนกระทั่งว่าโตขึ้นโตขึ้นเนี่ย บางทีมันมีบางช่วงเวลาที่ เราเกือบจะเกิดอุบัติเหตุเพราะว่าเนื่องจากใส่ค่าสายตาที่ค่อนข้างที่จะแย่กว่าคนทั่วๆไปนี่เราก็พอจะทราบอยู่นะครับแต่ว่าในบางสถานการณ์เราไปเที่ยวไป hang out ไปอะไรอย่างเงี้ยครับแล้ว แว่นช่วยเราไม่ได้บางทีแบบฝ้าขึ้นหมอกขึ้นแล้วก็มีรถวิ่งสวนมาเพื่อน
เห็นบอกเคยเกือบโดนรถชนเหรอคะอืม
ใช่ครับเพราะว่าคือเราแว่นมันเป็นฝ้าเราเลยต้องเก็บแว่นไม่มีประโยชน์ที่จะใส่แล้วทีเนี้ยเราก็เมาด้วยครับแต่พอดีไปเป็นกลุ่มแล้วก็
อืม <laughs> ค่ะ
เพื่อนก็กระชากกลับมาเพราะไม่งั้นก็โดนชนไปแล้วอะไรแบบนี้ครับเพราะว่าสายตาเนี่ยเป็นเรื่องจำเป็นอย่างมาก
อืม
อะไรแบบนี้ครับว่าเดินไปได้ยังไงไม่เห็นเลยว่ารถเราไม่เห็น
ค่ะ
ครับประมาณนี้ก็คือ ตัดสินใจละว่าต้องหาข้อมูล ก็พอดีมีเพื่อนที่เขาเคยทำมาแล้วนะครับกับคุณหมอ
อ๋อค่ะ
แนะนำมาแต่เขาก็แค่เป็นเพื่อนในคณะไม่ได้สนิทกันมากก็แค่พูดว่าลองดูสิตรงแถวบางนาบ้านเธอไกลหรือเปล่าอะไรแบบนี้ ก็เป็นหนึ่งในที่ที่ประกอบคือผมก็จะหาข้อมูลก่อนอยู่แล้วในการทำอะไรนะครับ ก็ลองดูแล้วก็ลองไปปรึกษามา หลายที่นะครับแต่ก็ตัดสินใจทำกับที่นี่ แล้วหลังจากทำแล้วก็ ประทับใจมาก จริงๆครับเพราะว่าเราไม่เคยเห็นอะไรที่ชัดแบบนี้มาก่อนแล้วก็เราคาดหวังไว้ expect ไว้แค่ประมาณนี้แหละคงดีกว่าแว่น ไม่น่าจะเป็นไปได้คือ ใส่แว่นเนี่ยก็จะเห็นชัดเหมือนกันแต่ว่าพอเราจะทำแล้วเนี่ย มันได้มากกว่า over expectation ไปค่อนข้างเยอะนะครับจากที่เห็นแล้วก็จากที่ผลที่ตรวจเนี่ยอ่านได้ถึงบรรทัดที่8บางทีตัวบรรทัดที่9เนี่ยที่เล็กมากๆ ก็ยังเห็นเลยอันนี้คือ
อืม
กลายเป็นว่าเรา ร้องไห้ประมาณ 2-3 อาทิตย์แรกว่าเราไม่เคยเห็นอะไรชัดขนาดนี้มาก่อนอะไรแบบนี้นะครั้บ
โอ ดีใจมากๆเลย
พอชีวิตนี้ก็คือจำไม่ได้แล้วว่าขึ้นตั้งแต่ขึ้นป .2 มาเนี่ย เราเห็นภาพชัดขนาดนี้ครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่อะไรแบบนี้นะครับประมาณนี้
แล้วก็ตอนเนี้ย2 ปีละเมื่อกี้หมอตรวจค่าสายตาก็ยังเป๊ะเวอร์เลยนะคะค่ะ
ครับ ใช่ครับ
ก็ในมีหลายๆคนนะคะที่กังวลว่าเราเวลาที่เราทำเลสิกไปแล้วเนี่ยสายตาจะกลับมาสั้นอีกไหมก็ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยไม่กลับมาสั้นนะคะอย่างเช่นเคสของคุณธนาเนี่ยเป็นตัวอย่างเลยก็คือเห็นดีตั้งแต่วันแรกๆเลยแล้วก็ตอนนี้2 ปีมา follow up ก็ยังเห็นดีอยู่นะคะ
ครับ
ค่ะมีอะไรอยากแชร์ให้คนที่สนใจ
ก็ ทำการทำศัลยกรรมแล้วก็การผ่าตัดทุกอย่างนะครับมันก็มีความเสี่ยงแต่ว่าบางทีเนี่ย ความเสี่ยงมันก็สามารถศึกษาได้นะครับแล้วก็อย่างตัวผมเองเนี่ยผมประทับใจมากจริงๆที่ได้ทำที่นี่นะครับแล้วก็ทำกับคุณหมอท่านนี้ที่เพราะเราเป็นคนตัดสินใจเองจากตัวเลือกที่เรามีอยู่แล้วก็ไม่เคยผิดหวังเลยตั้งแต่วันแรกที่เข้ามาที่นี่นะครับทั้งเรื่องของโรงพยาบาลเองแล้วก็เรื่องของทางระบบ แล้วก็เรื่องของการติดตามโทรตามก่อนด้วยอะไรอย่างเงี้ยนี่คือประทับใจจริงๆนะครับ ทำให้เราเนี่ย เออรู้สึกว่าเราจะต้องปรับตัวเองแล้วหลังจากทำสายตาเนี่ยมีวินัยมากขึ้นนะครับ
อืม
จากก่อนหน้านี้นะคือมองไม่เห็นก็จะเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนแต่พอสายตาดีขึ้นเนี่ยชีวิตบุคลิกประจำวันก็เปลี่ยนไปด้วยว่า ตื่นมาปุ๊บเห็นเฮ้ยต้องทำละอะไรอย่างเงี้ยครับมีผลครับ
อืม
ก็ขอบคุณคุณหมอมากจริงๆนะครับที่ได้ทำ
ค่ะ ก็ขอบคุณคุณธนามากๆที่ช่วยแชร์เนาะเผื่อเป็นประโยชน์กับคนที่สนใจแล้วก็กำลังลังเลกำลังกังวลอย่างเงี้ยค่ะจะได้มีข้อมูลเพิ่มขึ้น
ได้ครับ ครับ